สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีสิงห์ค่ะ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนะคะ มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวสิงห์ช่วงนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ก็ดูได้เช่นกัน หรือแม้แต่กระทั่งว่าดาวศุกร์ก็ดูได้เช่นกันด้วยนะคะ มาดูกันค่ะ ถ้ามีเสียงภายนอกรบกวนยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เปิดประตูเปิดหน้าต่างหมดเลย โอเค สำหรับแบบ คนที่มีความรัก มีคู่ครองนะคะ เรามองว่าช่วงนี้มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องอดทนอดกลั้น หรือแม้กระทั่งว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับคุณรู้สึกอะคุณรู้สึกได้เลยค่ะนะคะว่าทำไมช่วงนี้เขาคนนั้นของคุณ ดูแข็งแข็งดูทำอะไรก็ตามใจตัวเอง หรือแม้แต่กระทั่งว่าดูเหินห่างนะคะ นี่คือสำหรับคนที่มีครอบครัวค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเนื่องด้วย การงานทั้งสองฝ่ายก็เป็นไปได้นะคะ การงานคุณก็มันเหมือนกับว่าตัวคุณก็สนใจแต่ เรื่องงานส่วนตัวเขาก็น่าจะ มีอะไรที่เขาต้องทำมีงานที่เขาต้องทำต่างคนมันเหมือนกับอารมณ์อะเราเชื่อว่าอารมณ์ต่างคนเหมือนต่าง ต่างอยู่เลยอะช่วงนี้นะคะ เราเห็นว่าแบบนี้เห็นว่ามัน แล้วเราก็เห็นว่าคุณมีอะไรที่ว่า ในใจที่คุณวิตกกังวลในเรื่องของเขาก็เป็นไปได้ว่า เอออาจจะไป อาจจะไปเขาเรียกว่าอะไร อาจจะไปทำอะไรนอกลู่นอกทางสักนิดนึง หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณคิดอะนะคะ คุณคิดว่าเขามีอะไรปิดบังคุณเอาไว้หรือเปล่านะคะ มันก็เลยยิ่งทำให้ช่วงสถานเอ่อสถานการณ์ช่วงนี้ดูอึมครึมก็เป็นไปได้ แล้วเราก็เห็นว่าโอเคค่ะ เขา คิดว่าเขาสนใจแต่เรื่องของความสุขความสำเร็จแหละ แต่เราก็เชื่อว่าอย่างน้อยๆคนคนของคุณนะคะ หรือคู่รักของคุณก็ มีแต่เรื่องงานเรื่องการนะคะ เรื่องความสุขความสำเร็จเรื่องเอ่อการสร้างเนื้อสร้างตัว เรื่องเรื่องของการสร้างรากฐานชีวิตความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะ ในครอบครัวก็เป็นไปได้ แต่เราก็เห็นว่าช่วงนี้นะคะ ฝ่ายคุณเองก็ดูลักษณะที่ว่า เออ ไม่ค่อยแข็งแข็งอ่ะนะคะ เรามองว่าคุณแข็งแข็งส่วนตัวเขาก็แข็งแข็งเช่นกันนะคะ ให้หันหน้ามาปรับความเข้าใจกันดีกว่า เพราะว่าเราเห็นว่าถ้ายิ่งห่างเหินหรือยิ่งนานวันนะคะ เดี๋ยวต่างคนมันเหมือนว่าต่างต่างเงียบกันไปนะคะนะคะ ต่างแบบว่ามีอะไรคาใจกันไป แล้วก็ไม่ได้ปรับความเข้าใจกันความสุขเดี๋ยวมันก็ยิ่งถดถอยถดถอยนะคะ นี่คือสำหรับคนที่มีคู่รักคู่ครองค่ะ ส่วนคนที่มีประเด็นค่ะ แน่นอนนะคะ เราเชื่อว่า เราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันน่าจะห่างเหินกันมา เนื่องด้วยอาจจะเป็นเพราะว่า สถานะนะคะเราเชื่อว่าสถานะคุณอยู่ในสถานะที่แบบว่าเขาไม่เคยให้ความชัดเจนคุณเลยนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าปิดบังสถานะคุณก็เป็นไปได้ แต่เราก็ยังเห็นว่าใจคุณก็ยังคงคิดถึงเขานะถึงแม้ว่ามันห่างเหินกันมาแล้วหรือแม้แต่กระทั่งว่าชาวสิงห์บางคู่น่าจะจบกันมาจบกันมาด้วยแล้วนะนะคะด้วยความที่หนึ่งเขาอาจจะเป็นฝ่ายตัดสินใจทิ้งคุณไปหรือคุณตัดสินใจก็เป็นไปได้เพราะคุณคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มันไม่น่าจะมันเหมือนกับว่ามันไม่น่าจะพัฒนาไปมากกว่านี้นะคะที่เห็น อยากจะ เราเชื่อว่าคุณอยากจะมีความชัดเจนอยากจะลงเอยสักทีแล้วอยากจะ ปลูกต้นรักด้วยกันแล้วคือลักษณะที่ว่ามีครอบครัวอะไรแบบนั้นนะคะแต่มันก็อยู่ในช่วงสถานะอึมครึมอ่ะ เราก็เห็นว่าคุณน่ากับเขาน่าจะห่างเหินกันมานะ มาดูนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณจะเป็นยังไงบ้างดีกว่าของชาวสิงห์นะคะ ชาวสิงห์คะ อ่า โอเค เราจริงๆเรามองว่าคุณกับเขาน่าจะห่างเหินกันนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเวลามีปัญหาอะไรกันเนี่ยเขาบอกมาว่า อืมช่วงนี้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่เคยปรับความเข้าใจเลยแล้วปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันสะสมอ่ะนะคะเรามองเห็นว่ามันสะสมสำหรับคนที่มีประเด็นนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะนะคะเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ยอมแก้ไขปัญหาด้วยแหละมีอะไรเขาก็ คือปล่อยเลยตามเลยนะคะทั้งทั้งที่สำหรับคนที่มีประเด็นเรามองว่าคุณกับเขาน่าจะเคยเป็นครอบครัวกันมาแล้วนะแต่ทางนี้มันก็ มันเหมือนกับว่าสถานะมัน ความสัมพันธ์มันเหมือนกับมันยื้อกันมาน่ะนะคะมันยื้อกันมาสักพักแล้วแหละมัน มันไม่ไหวมันนิ่งสนิทมันอะไรแบบนี้นะคะคือความสัมพันธ์มันมันไม่ได้มันไม่ได้มีการเติมเต็มให้กันเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเขาเองก็มันเหมือนกับว่าโอเคในเมื่อตอนนี้มันเหมือนอารมณ์เหมือนต่างคนต่างอยู่แต่เรามองว่า ตัวเขาก็เสียใจไหมก็เสียใจนะคะไม่ใช่ไม่เสียใจก็คือก็เสียดายอ่ะสูญเสียเสียดายเวลาเสียดายเออที่เคยร่วมสร้างอนาคตที่เคยคิดจะร่วมสร้างอนาคตด้วยกันมานะคะ อารมณ์ตรงนี้เราเชื่อได้ว่าเป็นอารมณ์แบบว่า มันอยู่กันมาแบบอยู่กันมาแบบ มันยื้อกันมาแล้วอะแล้วเราเชื่อว่าคุณสองคนเวลามีปัญหาคุณไม่เคยปรับความเข้าใจกันเลยอะนะคะนี่เขาบอกมาว่านะคะเอ่อสักวันหนึ่งมันจะมีโอกาสไหมที่ว่าจะกลับมารักกันดีๆนะคะเขาบอกแบบนี้นี่คือสถานการณ์ของเขาค่ะ ยังคงแบบว่าเอาง่ายๆก็คือคงยังคงมีใจแหละเรามองว่ายังคงมีใจแหละค่ะนะคะแค่คิดแค่ว่า จะมีโอกาสบ้างไหมในวันข้างหน้าจะมีการหวนกลับมารักกันดีๆบ้างอะไรแบบนั้นทั้งๆที่ตอนนี้เราเชื่อว่าคุณกับเขามันน่าจะห่างเหินแล้วล่ะแล้วจริงๆอ่ะการห่างเหินตรงเนี้ย มันน่าจะเป็นการตัดสินใจของฝ่ายคุณเองด้วยหรือเปล่าที่ว่าเสียใจก็เสียใจแต่สู้ตัดจบซะดีกว่าเพราะว่าอะไรก็ตามมันไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วอะค่ะนะคะเดี๋ยวมาดู อ่า อันนี้เอาไปละมาดูนี่ค่ะ มาดูความในใจของชาวสิงห์นะคะ คุณรู้ตัวมั้งนะคะคุณรู้ตัวว่าคุณมีศัตรูหัวใจน่ะ เพราะว่าคุณเราเชื่อว่าคุณก็น่าจะอยู่กับเขาแบบ แบบเซ็งๆอ่ะแบบนิ่งๆแบบเบื่อๆอยากๆกันมาสักพักใหญ่แล้วอะค่ะนะคะ แต่ทั้งนี้มันเหมือนกับว่าคุณน่ะพยายามทำเพื่อครอบครัวค่ะให้มีความสุข แต่จนแล้วจนรอดมันก็ไม่ได้ได้อะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของชาวสิงห์นะคะ แล้วทุกวันนี้เขาบอกว่าชาวสิงห์คุณก็พยายามหาความสุขเข้าหาตัวเองบ้างแล้วนะคะพยายามแบบว่าไปโฟกัสเรื่องของเรื่องราวของส่วนอื่นบ้างแล้วโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ที่มันเหมือนกับว่าเออพยายาม พยายามทำให้คุณมีความสุขได้นะคะ เอาเรื่องของหน้าที่การงานนี่แหละ อยู่แบบคนเดียวได้แล้วค่ะชาวสิงห์เราเห็นว่าคุณน่าจะเริ่มเริ่มเริ่มคิดว่าถ้าสักวันหนึ่งโอกาสตรงนี้เป็นไปได้ที่ว่าไม่มีเขาอีกต่อไปในวันข้างหน้าคุณก็ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วคุณก็ เชื่อว่าคุณก็โฟกัสไปเรื่องของความสุขในเรื่องของหน้าที่การงานด้วย เราเห็นอีกบางสิ่งบางอย่างอีกเรื่องนึงนะคะ คือเราว่าคุณกับเขาน่าจะมีปัญหาปากเสียงกันมาน่ะ หรือทุกอย่างคุณกับเขามันทำไมมันมีแต่ปัญหาวุ่นวายเต็มไปหมดเลยในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาโดยเฉพาะเรื่องของคู่แข่งหัวใจนะคะคือแต่ตอนนี้เราเห็นว่า เห็นว่ายังไงคุณก็พยายามอยู่ได้คนเดียวแล้วล่ะนะคะ โอเคคุณพยายามไม่สนใจละ คุณเหมือนกับว่า ในเมื่อความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันนิ่งกันมามันไม่ไปไหนเลยเราก็เห็นว่าคุณก็พยายามแบบว่าหาความสุขเข้าหาตัวเองละพยายามไม่ยี่ละแล้วก็คุณเชื่อว่าคุณก็จะพยายามปล่อยวางแล้วก็พยายามจะค้นพบตัวเองให้ได้ว่าความสุขที่ต้องการที่แท้จริงคืออะไรนี่คือความในใจของชาวสิงห์ค่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งเขาบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชาวสิงห์คะถ้าคุณ อ่า เรามองว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นครอบครัวกันกับเขาอะเราก็เชื่อว่าเขาน่าจะมีคนอื่นอะที่เป็นคู่แข่งหัวใจของคุณเป็นศัตรูหัวใจของคุณจริงๆก็คือเขาน่าจะมีครอบครัวนะคะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นครอบครัวกันมากับเขานะ แล้วสถานะคุณก็เหมือนกับว่า อืม อึมครึมอ่ะ อยู่ในเงามืด มาดูค่ะ ว้าว โอเคค่ะ เราเชื่อว่าอย่างหนึ่งว่าหนึ่งสถานะของคุณน่าจะอยู่ในลักษณะแบบนี้จริงๆนะคะ เพราะเขาบอกเขาก็ขอคบไปเรื่อยๆก่อนไหม ในเมื่อเขายังไม่อยากจะผูกมัดใดๆเลย เขาต้องดูไปก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ากันได้ดีไหม ทุกสิ่งทุกอย่างมันสมเหตุสมผลไหมนะคะ โดยเฉพาะเรื่องฐานะ เรามองว่าฐานะมาเป็นตัวตั้งเลยแหละนะคะ เขาจะเลือกใครสักคนที่ว่าถ้าเขาจะจริงจังกับใครสักคนจริงๆอ่ะ ก็คือต้องดูฐานะก่อนอะไรประมาณนี้ ดูในสิ่งที่มันคู่ควรแล้วก็เหมาะสมจริงๆนะคะ นี่คือสิ่งที่ ที่เขาคบหาดูใจกันกับคุณ แล้วเราก็เชื่อว่าเรื่องของฐานะเป็นเป็นตัวหลักด้วย ถ้าคุณไม่ได้คบหา ถ้าคุณไม่ได้เป็นครอบครัวกันกับเขา เราก็เห็นว่าเขาน่าจะกลับไปหาคนเดิมของเขาแล้วล่ะ มันเหมือนว่าฐานไฟเก่าเขาก็ยังหลงเหลืออยู่นะนะคะ โอ้แน่นอนแล้วค่ะนะคะ มันมีเรื่องของฐานะ มันมีเรื่องสังคม มันมีเรื่องของความความมีหน้ามีตาในสังคม เรื่องของครอบครัวมาเป็นที่ตั้งก่อนนะคะ เขาก็เลย เราเชื่อว่าเขาน่าจะกลับไปหาคนเดิมของเขานะน่าถ้าคุณกับเขา ถ้าคุณไม่ได้เป็นครอบครัวกันกับเขา ถ้าคุณไม่ได้อยู่เป็นตัวจริงเสียงจริง เพราะเราเชื่อว่าคุณก็น่าจะมีคู่แข่งนะคะ คุณน่าจะมีศัตรูหัวใจจริงๆนั่นแหละ เขาน่าจะไป แต่ถ้าคุณเคยรักกันเป็นตัวจริงเสียงจริง เราก็เห็นว่าอย่างน้อยๆ อ่าเขาก็น่าจะกลับไปหาคนเดิมของเขาอ่ะ อาจจะเป็นเพราะหน้าตาทางสังคมหรือฐานะด้วยนะคะ สิ่งที่เขาเลือก แต่เราก็เห็นว่าลักษณะนิสัยเขาเนี่ย ไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครเลยค่ะ ไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใครเลยนะคะ ตรงนี้คือ คือไม่ได้ยี่หละตรงนี้ด้วยนะคะ มันก็เลยน่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างระหว่างคุณกับเขานะ เรามองว่ามันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ว่ามันน่าจะจบกันจริงๆนะคะ คือด้วยความที่ไม่มีความจริงจังจริงใจในเรื่องความรักทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เขาเหมือนกับว่าเขามุกอ่อนละ เขาตัดสินใจแน่วแน่ละ และอีกอย่างหนึ่งมันมีปากเสียงกันมานะคะ มันมีอะไรที่ว่าวุ่นวายเต็มไปหมดเลย ก็ตัดสินใจจบดีกว่านะคะ คือตัดสินใจด้วยอารมณ์ไหม อารมณ์ค่ะ อารมณ์เป็นที่ตั้งด้วยอีกต่างหาก คือเขาจะเป็นคนสไตล์ทำอะไรก็เราเชื่อว่าเขาน่าจะทำอะไร ก็คือนึกถึงแต่ตัวเองเป็นหลักอะค่ะนะคะ เอาแต่อารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งด้วย โอ้ ฐานะจริงๆค่ะผู้ใหญ่ระหว่างคุณกับเขาเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของคนรอบข้างคนรอบข้างใครก็ได้ในที่นี้นะคะไม่ว่าฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาเราเชื่อว่ามันมีเรื่องของคนรอบข้างไม่เห็นด้วยนะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้ มันก็เลยเลือกที่แบบว่าจบจบจบแต่เจ็บเจ็บทั้งสองฝ่ายตัวคุณก็เจ็บแต่เราเห็นว่าตัวคุณเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นแล้วนะคะเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วเริ่มโฟกัสหาความสุขเอ่อในทิศทางอื่นเข้าหาตัวเองนะคะ เดี๋ยวมาดูแนวโน้มสิบห้าวันค่ะจะเป็นยังไงบ้าง ของ ชาวสิงห์นะ ปกติจะปิดประตูวันนี้ขอเปิดประตูเปิดหน้าต่าง มันร้อนแต่เช้านะคะ ก็เลย ถ้ามีเสียงภายนอกมาก็ขออภัยด้วยจริงๆค่ะ ไม่อยากรับรู้เรื่องราวอะไรแล้วค่ะชาวสิงห์นะคะคุณไม่อยากจะสนใจปัญหาละคุณพอละคุณรู้สึกว่าคุณพอใจกับชีวิตละนะคะคุณไม่อยากจะรับรู้ไอ้ความเจ้าชู้ของเขาอีกต่อไปละนี่คือประเด็นสิ่งสำคัญเลยที่คุณรู้สึกว่า คุณ คุณเครียดกับเรื่องนี้มานานแล้วคุณเครียดกับการทำตัวของเขามานานแล้วรู้สึกว่าเขาทำตัวเจ้าชู้น่ะนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเขาทำอะไรก็ตามเขาจะเอาแต่ จิตใจเขาเป็นหลักเขาจะทำอะไรก็ตามที่ว่าเอ๊ะ อะไรก็เอาแต่ตัวเองพอใจอะไรก็เอาแต่สิ่งที่ตัวเองชอบโดยที่ไม่ได้มานั่งนึกถึงจิตใจชาวบ้านเลยอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือ บทสรุปหรือแนวโน้มของคุณค่ะนะคะมันเหมือนกับว่าโอเคคุณก็รักเขาแหละไม่ใช่ไม่รักแต่เรื่องราวตรงนี้มันก็เหมือนว่าคุณก็เหมือนกับต้องปล่อยเขาออกไปนะแล้วเราก็เชื่อว่าน่าจะเป็นมาสักพักแล้วนะ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะเขาบอกมาว่า โอเคคุณปล่อยเขาไปดีกว่าอะไรประมาณนี้ถ้าเขาทำอะไรที่แบบว่าหนึ่งยึดถึงฐานะยึดถึงเงินมาเป็นหลักนะคะ ยึดถึงครอบครัวมาเป็นหลักด้วย ซึ่งคุณก็ไม่โอเคละ แล้วก็ไม่อยากจะสนใจอะไรแล้ว เครียดไหมเราก็เชื่อว่าคุณเครียดนะคะชาวสิงห์ มีความเครียดมีความวิตกกังวลน่ะเรามองเห็นแบบนี้แล้วก็เราก็เห็นว่าคุณก็ยังมีความแบบว่ารู้สึกว่าผิดหวังนะคะที่เรื่องราวของคุณกับเขามันไม่สามารถจะพัฒจะไปไหนต่อกันได้นะคะ นี่คือแนวโน้มฝั่งคุณนะคะ มันมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีเรื่องของคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีเรื่องของฐานะการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสิ่งสำคัญเลย เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นิดนึง น่าจะเป็นถ้าไม่ใช่ฝ่ายชาวสิงห์โดนกระทำนะคะ ชาวสิงห์ก็ต้องกระทำเขาเท่านั้นเอง มาดูนะ โอเคค่ะ มันเป็นความรักสามคนน่ะนะคะที่มันเหมือนกับว่าอืม มันน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วจริงๆนะคะตัวเขาเองก็น่าจะรู้ตัวแหละว่าเออความรักตรงนี้มันมีคนอื่นเข้ามาแทรกนะ เขาก็น่าจะไปมีอะไรปิดบังคุณอยู่แล้วแหละนะคะ ไปแอบคบหาดูใจกันกับคุณที่ปิดบังคุณเอาไว้อะ ว้าว มันขึ้นมาว่าโปะแตกอะนะคะมันขึ้นมาให้ว่า เขาคบหาแอบคบหาดูใจใครกับคนอื่นเนี่ยโดยที่ว่าเขาปิดบังคุณแล้วเรื่องราวตรงนี้มันเกิดแดงขึ้นมานะคะอาจจะเป็นเพราะการกระทำตัวของเขามันขึ้นมาตลอดเลยว่าเป็นการกระทำตัวของเขาเองที่เขาพร้อมที่จะเออลองคุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้สไตล์แบบ บริหารเสน่ห์นะคะทำให้ทำให้แบบว่าระหว่างคุณกับเขามันก็ไม่น่าจะไปต่อได้จริงๆว้าว โอเคไหมเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะนะคะตัวเขาเองก็เริ่มต้นใหม่มีโอกาสใหม่นะคะมีอะไรที่ว่า เหมือนกับว่า เรียกว่าอะไรเดียว เหมือนกับว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่มีโอกาสดีๆเข้าหาตัวเองเขาก็ไขว่คว้าเอาไว้อะไรประมาณนี้โดยที่จะสนใจอะไรไหมเรามองว่าเขาไม่สนใจนะคะเขาไม่สนใจจริงๆค่ะ ใช้ชีวิตหาความสุขไปวันๆเท่านั้นเองด้วยนะคะ มีคนอื่นก็รักไปเรื่อยได้ นี่คือสิ่งที่เขาต้องทำสิ่งที่เขาทำและสิ่งที่เขาเป็นอยู่ บางคู่เนี่ยเราเห็นว่าชาวสิงห์ มันมีเรื่องของเรื่องมันแดงขึ้นมาน่ะเก็บความลับไว้ไม่อยู่นะคะในการแอบคบหาดูใจกับคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรประมาณนี้ อืมทุกสิ่งทุกอย่างค่ะมันบอกมาว่า มันบอกมาว่า ตัวเขาเองนะคะคือเขาก็ไม่ได้สนใจนะจำไว้เลยนะคะเขาจะไม่สนใจอะไรเลยไม่ว่าเขาจะทำตัวยังไงไม่ว่าเขาจะไปมีคนอื่นยังไงคือเขาไม่ได้มายี่ระตรงนี้นะคะแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองพึงพอใจซะด้วย ไม่สนใจจริงๆค่ะ ไม่รับรู้ปัญหาด้วยนะคะคืออยากจะทำตรงนี้ที่เกิดขึ้นอยากจะทำก็คือคำว่าอยากจะทำ ไม่รู้ว่าผลลัพธ์ที่ตามมามันจะเป็นยังไงมันจะเสียใจกันยังไงมันจะรู้สึกอะไรกันยังไงคือเขาเลือกที่จะทำแบบนี้นี่คือ นี่คือเอ่อ แนวโน้มฝั่งเขานะคะ เดี๋ยวมาดูนะ ต่อให้คิดว่าคุณก็คือคู่ยังไงก็ตามทีเถอะนะคะต่อให้คิดว่าเขารักคุณยังไงก็ตามยังมีความรักให้คุณยังไงก็ตามแต่อย่างน้อยๆมันก็เหมือนว่าเขาก็ไม่แสดงสถานะชัดเจนให้คุณหรอก ตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะก็คือเขาก็พร้อมจะมีความรักคนอื่นอีกอะพร้อมจะศึกษาดูใจกับคนอื่นอีกก็คือโดยที่ไม่ได้ผูกมัดอะไรคุณสักเท่าไหร่นะคะ หรือเรื่องราวตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายคุณเองก็ได้ที่ไม่ได้ผูกมัดเขาเลยนะคะ ชาวสิงห์ ชาวสิงห์อารมณ์เหมือนกับว่า คุณเริ่มมองเริ่มวางอนาคตแล้วนะคะคุณเริ่มวางอนาคตเริ่มมองอนาคตและให้กับตัวเองละแล้วก็เชื่อว่าอยู่อย่างหนึ่งนะคะชาวสิงห์มันขึ้นมาสองรอบเนี่ยว่าตัวคุณอะ ในในช่วงนี้ความสุขของตัวเองนะคะ มีเรื่องของหน้าที่การงานหรือแม้แต่กระทั่งว่าการเงินที่ดีนะคะ เรียกว่าอะไรดีเอ่ยคุณก็ไปโฟกัสแบบนั้นดีกว่าอะไรประมาณนี้นี่คือบทสรุปของชาวสิงห์และเขาบอกมาว่าไม่แน่นะวันข้างหน้าคุณอาจจะค้นพบใครสักคนหนึ่งที่เป็นความรักดีๆนอกเหนือจากเขาก็เป็นไปได้นะคะ แต่เราเห็นว่ามีคนเข้าหาคุณด้วยนะมีคนพร้อมจะหยิบยื่นเออเขาเรียกว่าอะไรมีคนพร้อมจะหยิบยื่นความสัมหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้คุณน่ะแต่คุณก็แอบแอบแอบคิดแอบหวังอ่ะเราเห็นว่าคุณแอบคิดแอบหวังว่าเออสักวันหนึ่งเขาจะมีโอกาสกลับมาหาคุณไหมนะคะ แต่เราเชื่อว่า อะไรหลายๆอย่างอ่ะ อุปสรรคนานานับประการเลยนะคะเพดานมีเพดานมากมีกำแพงมากนะคะในระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขาถึงแม้ว่าบางห้วงบางอารมณ์คุณพยายามทำตัวให้เข้มแข็งให้แข็งแกร่งเหมือนชาวสิงห์ปานใดก็ตามนะคะแต่จิตใจของคุณคุณก็ยังแอบคิดถึงเขาอยู่ดีนี่แหละเขาบอกว่าว่าก็คือปัญหาใหญ่ของคุณเลยที่คุณจะหลุดพ้นได้เพราะเราเห็นว่ามันมีเรื่องของความเป็นครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีเรื่องของเอ่อคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนี่คือสำหรับคนที่มีประเด็นถ้าใครเป็นครอบครัวกันมานะแต่ถ้าใครยังเป็นคู่รักที่มีประเด็นเนี่ยเราก็เชื่อว่ามัน มันอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะนะคะที่ว่ามีคนรอบข้างเป็นกำแพงระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเท่านั้นเองเดี๋ยวมาดูค่ะคนโสดบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไง คนโสดของชาวสิงห์ค่ะ ว้าว เขาบอกมาว่าคนโสดเร็วๆนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่ว่าเร็วมากสักเท่าไหร่แหละแต่เขาบอกมาว่าอาจจะมีใครเข้าหาคุณนะคะให้คุณศึกษาดูใจได้เป็นการ พูดคุยนะคะทางโลกโซเชียลผ่านออนไลน์ก็เป็นไปได้ นะคะอาจจะเป็นคนมีตำหนิที่เขาบอกมาให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกมาว่าชาวสิงห์คุณจะพยายามโฟกัสอนาคตเพื่อตัวเองดีกว่าเพราะคุณมันเหมือนกับคนมีปมมาแล้วอะ โอเคคุณโฟกัสอนาคตจริงๆค่ะนะคะคุณโดยที่ว่าคุณไม่ได้สนใจอะไรมากนักมันเหมือนกับว่าความรักของคุณอ่ะคุณขอขอช่วงนี้เยียวยาตัวเองขอช่วงนี้ให้หลุดพ้นนะคะแล้วเราก็เชื่อว่าดีขึ้นจริงๆนะคะคนโสด โฟกัสไปที่ของงานโดยที่ว่าคุณเหมือนกับว่าคุณ รักอ่ะฉันก็เจ็บมาเยอะละนะคะคือเจอความรักที่แย่มาเจอความรักที่ทำให้เป็นแผลในใจมาคือนับจากนี้ไปเรื่องของความรักน่าจะเป็นเรื่องรองสำหรับคุณละถ้าเรื่องใหญ่สำหรับคุณเราเชื่อว่าคุณก็น่าจะมองเห็นอนาคตมองเห็นความมั่นคงแล้วก็สนใจในเรื่องหน้าที่การงานการเงินมาเป็นหลักซะดีกว่านี่คือ อ่าเรื่องราวของชาวสิงห์นะคะเหมือนกับว่าคุณขอค้นพบตัวเองอะว่าตัวเองจะต้องไปดำเนินไปทิศทิศทางไหนหรือแม้แต่ ใช้อดีตเป็นบทเรียนนะคะเท่านั้นเองคุณอยู่ในห้วงเวลาที่ว่าเจ็บแล้วจำนะคะเขาบอกว่าคุณเจ็บแล้วจำใช้อดีตเป็นบทเรียนโฟกัสอนาคตเพื่อตัวเองดีกว่า ขอรวยก็ขอรวยไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เขาบอกว่ามีคนเขาหาคุณนะ แต่คุณปิดกั้นตัวเองอะค่ะนะคะ คือไม่อยากจะ มีความรู้สึกรักใครละ เราเชื่อว่าคุณไม่อยากจะไขว่คว้าในเรื่องของความรักละอยู่ในช่วงรักษาใจจริงๆค่ะความรักไม่อยากจะไขว่คว้าแล้วจริงๆโฟกัสเงินดีกว่าเงินกำลังมานะคะก้มหน้าก้มตาหาเงินดีกว่าอะไรประมาณนั้นแล้วเราเห็นว่าชาวสิงห์ช่วงนี้นะคะรู้สึกว่าคุณอยากจะเหมือนกับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณทำงานอยากจะได้เงินสักก้อนหรือเปล่าอยากจะได้ทรัพย์สินให้กับตัวเองหรือเปล่าคะนี่คือประเด็นเลยและอีกอย่างหนึ่งค่ะ อ่าเขาบอกมาว่า ว้าว บางคนนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะอ่า เยี่ยมญาติ หรือเดินทางกลับบ้านหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณมีครอบครัวนะคะเป็นให้ให้กำลังใจคุณนะคะคุณมีญาติพี่น้องมีครอบครัวให้กำลังใจคุณ ถึงแม้ว่าบางห้วงบางลมคุณอาจจะแอบคิดถึงเขาคนนั้นก็ตามนะคะแต่อย่างน้อยๆกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากๆในชีวิตของคุณช่วงนี้คือคุณมีอะไรหลายๆอย่างค่ะที่มันเหมือนกับว่าโอเคคุณมีกำลังใจนะที่ว่าจะสู้ชีวิตต่อไปนะคะ เสียดายค่ะนะคะเสียดายเออเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า คุณเสียดายเวลาที่ผ่านมาบางครั้งบางคราวที่คุณนึกถึงเรื่องราวในอดีตทุกครั้งนะคะคุณเหมือนกับว่า เสียดายเวลามากนะคะที่มันสูญเสียไปรู้แบบนี้ รู้แบบนี้คุณไปโฟกัสในงานเงินตั้งแต่แรกซะดีกว่าอะไรประมาณนี้อยู่ในห้วงเว้นระยะห่างด้วยนะคะไม่ค่อยจะสนใจในเรื่องราวของความรักละโฟกัสไปที่งานแล้วก็ไปที่เงินเพราะว่าเราเห็นว่าคุณอยากจะได้บ้านจริงๆนะคะบางคนบางคนมีเรื่องของ เขาบอกมาว่า บางคนนะคะนะคะ น่าจะมีเรื่องของอยากจะ อยากจะเขาเรียกว่าอะไรปรับปรุงที่อยู่อาศัยก็เป็นไปได้ด้วยนะคะบ้านอาจจะเก่าบ้านอาจจะทรุดโทรมนะคะเราเห็นว่าบางคนชาวสิงห์ช่วงนี้ตั้งหน้าตั้งตาเลยค่ะนะคะหาเงินอย่างเดียวเลยค่ะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยให้มันดูมีความดูมีชีวิตชีวามากขึ้นดูแบบว่าเอ่อให้มันดูดีมากขึ้นอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ว้าวโอเค แล้วเราก็เชื่อว่าคุณก็น่าจะมองหาลู่ทางให้กับตัวเองได้ช่วงนี้เป็นช่วงมองหาลู่ทางให้กับตัวเองจริงๆนะคะ ลู่ทางทำมาหากินลู่ทางที่ว่าจะสร้างการเงินให้คุณว่าเออเขาเรียกว่าอะไรสร้างเม็ดเงินให้มันพอกพูนทวีมากกว่านี้นะคะ นี่คือเรื่องราวของคนโสดชาวสิงห์ค่ะ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเน้นความรักเลยคนโสดเน้นเงินนะคะเน้นการเงิน ความรักแบบว่าเว้นระยะจริงๆค่ะเพราะเขาฟ้องมาว่าคุณไม่ค่อยคุณไม่สนใจความรักสักเท่าไหร่แล้วอะไม่อยากจะไขว่คว้าอะไรมากมายละตัวเองก็เจ็บมาเยอะอะไรประมาณนี้แต่ถ้าจะบอกว่ามีใครเข้าหาคุณไหมเราบอกว่ามีคนเข้าหาคุณนะคะอนาคตนะคะเป็นการสื่อสารพูดคุยนะคะ ที่เขามาสนใจคุณก็เป็นไปได้แต่ตัวคุณไม่ไม่เอาเท่านั้นเอง เรามองว่าคุณไม่เอานะคะ เนี่ยมันขึ้นมาให้สองรอบเลย ไม่อยากจะเขาเรียกว่าปัญหาคุณก็เยอะละนะคะปัญหาในชีวิตประจำวันที่คุณต้องต้องตัดสินใจต้องเคลียร์อะไรแบบนี้มันก็เยอะแยะแล้วไม่มีเวลาไปนั่งคิดในเรื่องของความรักหรอกนะคะคิดแต่เรื่องเงินดีกว่า ทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่มันมีเรื่องราวนะคะมีคนอื่นเข้ามามีรักครั้งใหม่เข้ามาหาคุณค่ะมีคนหยิบยื่นนะคะเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่ายังไม่รักแต่เขาพอใจในตัวคุณเขาชอบคุณนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันเหมือนกับว่า ตัวคุณยังยังไม่สนใจนะคะเรามองว่าคุณตัวคุณยังไม่สนใจเพราะว่าคุณเข็ดเราเชื่อว่าคุณเข็ดนะมีคนเข้าหาคุณนะคะ ดูดีๆนะคะอาจจะเป็นคนที่มีตำหนิแหละนะคะแต่เชื่อว่าลักษณะอุปนิสัยที่เขาเข้ามาหาคุณน่ะดีไหมเรามองว่าดีนะคะอาจจะ เป็นคนที่จิตใจนะคะเรามองว่า เป็นคนจิตใจดีอะค่ะนะคะใจกว้างอะไรประมาณนั้นเราก็ลองคุยศึกษาดูได้นะคะอย่างน้อยๆรู้แต่ว่าฐานะเขาโอเคเท่านั้นเองนะคะตรงนี้นี่คือเรื่องราวของคนโสดชาวสิงห์ โอเคค่ะถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครถ้าคุณอ่าเขาเรียกว่าไม่ได้ไขว่คว้าในเรื่องราวของความรักมากนักชาวสิงห์ช่วงนี้ทำเงินได้ค่ะนะคะเพราะรู้สึกว่าการเงินของชาวสิงห์กำลังมานะ คลิปนี้ของชาวสิงห์ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ